สวัสดีครับแจ๊ส ชวนชื่นครับแจ๊สสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กเยลโล่เชิญยิ้มครับ โหแต่เด็กแล้วชอบตั้งแต่เด็กชอบตั้งแต่เด็กเพราะว่ามันมีอะไรบอกเราเองอะเชื่อว่าทุกคนเป็นมันสัญชาตญาณมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยความที่พ่อเราก็เป็นคนแบบเราด้วยหรือมั้งเขาก็ใส่มาก่อนเราเห็นมาตั้งแต่สมัยพ่อเราแล้วอะเอาง่ายจำความได้เลยที่เห็นรองเท้าคู่แรกของพ่อเนี่ยเป็นรองเท้ายี่ห้อชิปปี้รองเท้าชิปปี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ตอนนั้นดังมากรองเท้าชิปปี้มีหนังแก้วหนังกลับแล้วพอพักหลังๆก็เห็นมาเรื่อยๆด็อกเตอร์มาตินคือเราเห็นอยู่ในบ้านตลอดว่าพ่อเราใส่รองเท้าอะไรซึ่งในยุคตอนนั้นพ่อเราก็คงเหมือนเราแหละแต่เราเป็นเด็กกว่าไงเราไม่ได้รู้แฟชั่นอะไรก็เห็นรองเท้าพ่อเราก็จะจำได้เฮ้ยรองเท้าคู่นี้นี่หว่าที่ทาทายังใส่รองเท้าคู่นี้พ่อใส่นี่หว่ายี่ห้อชิปปี้เฮ้ยรองเท้าคิกเกอร์ที่มันสลับข้างกันทาทายังใส่นี่จำยี่ห้อได้อยู่เลยชื่อยี่ห้อคิกเกอร์เฮ้ยพ่อเราก็ใส่นี่หว่าเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าต้องฮิตแน่ๆเลยก็จะดูพ่อมาตลอดบางทีด็อกเตอร์มาตินสมัยก่อนไปแอบใส่ของพ่อยัดถุงเท้าไว้2ก้อนใหญ่แล้วใส่เดินเพราะเท้าเราเบอร์เราไม่มีก็ชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยคงจะเหมือนพ่อแหละมันก็เลยเป็นไปโดยปริยาย จำไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะแต่จำไม่ได้เพราะด้วยความที่เราไม่ได้เป็นนักสะสมรองเท้าชอบที่จะซื้อชอบที่อยากจะมาครอบครองถึงแม้จะไม่ได้ใส่ชอบที่จะเห็นมันอะเพื่อให้ได้มาเพื่อให้อยู่ในตู้แค่นั้นให้มองใส่ก็ไม่ค่อยได้ใส่อะจะใส่ก็ต่อเมื่อแบบถ้ามันไม่เปื้อนไม่กล้าแลกอะไรอย่างเงี้ยเสียดายรองเท้าก็เก็บไว้อย่างนั้นแหละแต่ว่าบางทีถ้าเก่าๆมากก็จะให้น้องให้อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าจะไม่แบบเทรดขายมีแต่มันน้อยมากไม่ค่อยได้แต่ขายแหละแต่ไม่เยอะ ชื่นชอบเป็นพิเศษนะรู้สึกว่าจะเป็น Air Max 1 ที่ทำกับ Atmos เป็น Elephant Print ตัวเนี้ยชอบที่สุดเลยเพราะว่าตอนนั้นเห็นพี่ตูนใส่แต่ตอนนั้นอ่ะเงินเราอ่ะมีไม่เยอะก็ไปเห็นรองเท้าคู่นี้ที่สวนลุมไนท์บาซ่ามันมีร้าน street อยู่ร้านหนึ่งมีรองเท้าคู่นี้วางอยู่เราเห็นอ่ะ พี่เท่าไหร่ครับอ๋อคู่นี้ 8,000 ครับน้ำตามันลื้นๆหมายความไม่รู้ว่ารู้สึกอย่างนั้นได้ยังไงนะมันลื้นอ่ะเพราะว่ามันรู้สึกปกติไม่เป็นเนี่ยมีครั้งนั้นที่เป็นแบบนั่งคิดในใจว่าทำไมข้างบนส่งมาให้มีเงินแค่นี้วะทำไมมีเงินน้อยเองวะอยากได้รองเท้าคู่นี้ทำไมไม่ได้วะเพราะอะไรวะมันโทษตัวเองอะโทษโชคชะตาโทษไปเรื่อยเปื่อยเลยจนมันกลับมาทำอีกรอบนึงก็เลยซื้อเก็บเอาไว้อยู่นะมันก็ไม่ได้แพงนะแต่ถ้าเป็นทุกๆคนก็คงเหมือนกันแหละมันเป็นค่าทางใจได้มาแล้วอะ เห็นปุ๊บชอบก็แต่สมัยก่อนนะเอาเราจะเรียงมาก่อนเลยนะมันจะมี2อย่างตรงที่ว่ามันอยากได้เพราะว่ามันมีหลายหลายปัจจัยนะคนที่ชอบอ่ะ1อยากได้เพราะว่าฉันถูกใจ2อยากได้เพราะว่ามันเป็นกระแส 3คือใส่แล้วมันเป็นการใส่ที่ให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นชมแต่ตัวเองไม่ได้ชอบมันมีหลายปัจจัยซึ่งพี่ก็เคยเป็นอย่างนั้นมาหมดแล้วแต่พอเดี๋ยวนี้มันรู้สึกเริ่มที่จะเปลี่ยนตรงที่ว่าเราจะใส่แล้วที่เราชอบแหละอะไรแบบนี้แต่ถ้ามันมีหลายปัจจัยไงแต่อยู่ที่ใครเวไหนนะแล้วแต่ไม่ผิดไม่มีใครผิดแต่ตอนนี้เราชอบแบบอยากใส่อะไรก็ใส่ไปดูแฟชั่นเมืองนอกมาไปดูแฟชั่นรันเวย์ดูนู่นดูนี่มาแล้วก็มา mix มาใส่อะไรของเราที่เรารู้สึกว่าโอเคแต่ตอนนี้ใส่ที่เราชอบแล้วอยากใส่แล้วก็ใส่ บางยี่ห้อมันก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะมีรองเท้าบางรุ่นที่แบบเก็บไว้อะอย่างที่เขาบอกอะมีแล้วมันต้องใส่เพื่อให้นวดพื้นอันนี้มันอยู่แล้วแต่พอไม่ได้ใส่นานๆพื้นมันจะแตกมันจะกรอบอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีวาระของมันอยู่แล้วอะมันไม่เหมือนรองเท้าหนังไม่เหมือนรองเท้าอะไรบางยี่ห้อนะมันพูดยากมากเลยเก็บรองเท้ารักษารองเท้าเนี่ยยากมากแต่ก็บางทีก็เก็บในอุณหภูมิที่มันโอเคหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะยังไม่เคยเจอแบบรองเท้าพังๆอะ ผมว่าเหมือนรถมันก็ถ้าเราเปรียบทรงผมหน้าตามันก็เหมือนแบบรถแบบสปอร์ตถ้าคุณทำผมแบบนี้ทำผมอย่างนั้นมันก็จะดูเป็นรถแบบนี้แบบนี้ความสวยความสง่ามันแตกต่างกันตัวรองเท้าเนี่ยก็เหมือนล้อแม็กถ้าเปรียบคนกับรถนะรองเท้าเหมือนล้อแม็กอะสุดท้ายอะเหมือนผู้ชายเจอกันอะผู้ชายเจอกันไม่มองอะไรมากมองหน้าเสร็จปุ๊บมองนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็จะมาจบที่รองเท้าก็เหมือนรถเหมือนกันเราก็มองทุกอย่างก่อนสุดท้ายแล้วก็มามองกันที่แม็กอะไรอย่างเงี้ย คืออยากสะสมได้เลยไม่มีปัญหาจะเวไหนก็ได้เลยจะเวที่ผมว่าความสบายใจแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนเขาก็ใช้คำพูดว่าคุณสะสมแต่ว่าคุณไม่รู้ที่มาของรองเท้าผมว่ามันก็แล้วแต่คนนะความสุขของคนมันไม่เหมือนกันบางคนก็อยากเก็บเขาอาจจะซื้อมาก่อนแล้วเดี๋ยวเขาค่อยรู้ทีหลังก็ได้แต่เขาเห็นว่ามันสวยคุณอาจจะศึกษาก่อนว่ารุ่นนี้มันคืออะไรแล้วก็นี่ก็ไม่ผิดทั้งสองทางแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่มีเงินเราค่อยซื้ออันดับแรกเลยสำหรับคนสะสมรองเท้าเนี่ยเรื่องง่ายๆเลยมีตังค์เราค่อยซื้ออันดับแรกไม่มีตังค์อย่าไปฝืนอย่าไป ติดเงินใครอย่าไปขโมยเงินใครนะถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบผมอะคุณอย่าทำแค่นั้นเองผมขโมยเงินเมียซื้อด้วยมันทุกข์นะอย่าไปทำเลยเป็นไม่ได้อย่าไปเป็นนักสะสมเลยเชื่อผมอะมันไม่ได้มีความสุขอะไรนักหนาหรอกวันๆมีแต่อยากได้อยากได้อยากได้เชื่อผมกลับตัวยังทัน คู่ที่แพงสุดเหรอ ผมจำไม่ได้นะมันก็ซื้อมาเยอะอยู่อะน่าเป็น Nike Jordan 1มั้ง Off-White ใช่หนึ่ง Off-White Chicago ราคามันไปแสนกว่าแล้วนะใช่ไหมถ้ามือหนึ่งแบบว่ามือหนึ่งเลยอะแต่ผมซื้อมา 48,000 ใช่แล้วก็ Travis Scott ประมาณนั้นสตาร์ทพอๆกัน 30,000 กว่าบาทจอแดน Off-White น่าจะแพงสุดสำหรับผมแล้วนะ